ค่ะ จัดเตรียมน้ำนะคะ แมกเนติกนะคะสำหรับ ไปร่วมนะคะ งาน ฌาปนกิจ คุณแม่พี่ดมศักดิ์นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะที่ นครราชสีมานะคะ เสร็จเรียบร้อยก็รีบรีบดำเนินการนะคะ วันนี้ตั้งแต่เช้านะคะ วิ่งวิ่งไปซื้อขวดตรงนู้นตรงนี้นะคะที่โรงงานนะคะ เพราะว่าที่ที่ร้านหมดพอดีค่ะ ไปซื้อขวดเสร็จแล้วก็มากรอกค่ะ ก็มากรอกน้ำแมกเนติกเสร็จหนึ่งแพ็คแล้วก็รีบดำเนินการจัดส่งนะคะ เอาให้ คุณพี่ อุดมศักดิ์นะคะ เพื่อไปใช้ ในงานนะคะ ด้วยความยินดีนะคะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ไปด้วยนะคะ แต่ก็ แต่ก็รู้สึกสุขใจนะคะ ที่ได้มีส่วนนะคะ แล้วก็มี มีสิ่งดีๆนะคะ เพื่อสุขภาพทุกๆคนนะคะ อยากไปด้วยนะ จริงๆนะนะ อยากไปด้วย แต่ว่า อ่า ไม่ได้ไปแน่นอนนะ คิดว่าไม่ได้ไปแน่นอนนะ อืม ก็เลยได้น้ำไปแล้วก็ดีใจแล้วล่ะนะคะ ได้เอาไปให้ทุกๆคนนะคะ พี่ดมศักดิ์นะคะ จะใช้คันนี้แหละนะ ท่านก็จะเดินทางไป กับครอบครัวของท่านด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะด้วยความยินดีนะคะ เสร็จละสิบ สิบแปดนะคะสิบแปดแพ็คค่ะ สิบแปดแพ็ค
ครับสิบแปดโล
สดสด ค่ะสิบแปดแพ็คแพ็คละสิบแปดโลนะเสร็จแล้วนะคะ ก็ฝาก ฝากความระลึกถึง ไปยังน้องน้อยน้องเลิกและและพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ น้องน้ำนะคะพี่โจนนะคะลุงเกียรติแล้วก็พี่ๆน้องๆหลานๆนะคะทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวมีโอกาสก็จะได้พบกันใหม่นะคะในโอกาสหน้านะคะ ค่ะคิดถึงนะด้วยความรัก แล้วก็ด้วยความคิดถึงนะคะ มีความสุขมากนะคะโอ้ย รถก็เยอะไม่รู้จะไปถ่ายคันไหนรถเต็มบ้านเลย เห็นไหมหล่อเลยนะคะพี่ดมศักดิ์ของเรานะคะ
อ้าวเรียบร้อยครับสิบแปดโล
เรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาไปบริหารเลยครับ
เนี่ยอุ้ยเห็นไหม รถก็เหมาะสมกับกับขวดนี่นี่ขวด
รถมอ เดี๋ยว เดี๋ยว
ขวดนี้เห็นไหม
เอาเอาขึ้นข้างบนดีกว่า
ใช่แล้วไม่มีเอาเสื้อผ้าใส่บ่ละพี่ไม่เอาเสื้อผ้าใส่
มามามาเดี๋ยวคุม ไปทางนี้เนาะครับข้างบน
ได้ใส่ด้วยไหมล่ะเสื้อผ้าค่ะ
มันจะไม่ไหลนะครับ เอาเดี๋ยวฝางหน่อยนะมาใส่แล้วมา
ค่ะ นี่ นี่แหละค่ะ
โมนี้ก็ได้มันจะได้เยอะ
จริงๆเราเนี่ยอยากจะนั่งข้างหลังเนี่ยไปนะนั่งหาเก้าอี้นั่งไปนะอยู่ด้านหลังเนี่ยเด็กแถวหลังเนี่ยอยากไป <laughs> อยากไป <laughs> พี่นนท์อยากไปไงวะ <laughs> อยากไปหา หาทุกคนแต่ฝากความคิดถึงไปแล้วนะคะด
ตอนนี้น้ำหนัก้มันจะอยู่ตรงล้อพอดี
วยความยินดีนะคะ อ่าไม่ไปไหน